ยิ้มรับสิทธิ์กับสำนักงานประกันสังคมวันนี้มีสิทธิประโยชน์เพิ่มเติมจากพรบประกันสังคมฉบับใหม่มาบอกกล่าวกับผู้ประกันตนทุกท่านจะเป็นสิทธิ์อะไรไปติดตามกันครับ
คุณสหเทพ เทพกาญจนวงศ์ อายุ สามสิบสาม ปี อาชีพ พนักงานบริษัท
เออวันนี้อากาศดีว่ะ
อืมฉันก็ว่าอากาศดี
ก๊อฟ แกทำงานที่นี่มากี่ปีแล้ว
ฉันทำงานที่เนี่ยตั้งแต่อายุยี่สิบปีแล้ว ถ้าถึงตอนเนี้ย ก็สิบกว่าปีแล้วนะ ว่าแต่ แกเรียกฉันมาทำไมเหรอ
อ๋อแสดงว่าแกทำงานที่นี่มานานแล้วดิ
ใช่ ฉันทำงานที่เนี่ยตั้งแต่ฉันยังไม่มีอะไรเลย แต่ตอนนี้นะสิ ทั้งบ้าน ทั้งรถ ทั้งคอนโด
ที่แกพูดมาได้มาจากการทำงานที่นี่ใช่ไหม
ฉันยังไม่มีอะไรสักอย่างเลย แต่อนาคตก็ไม่แน่นะ เพราะฉันทำประกันสังคมไว้สิบกว่าปีแล้ว
เกี่ยวอะไรกับประกันสังคม
อ้าว นี่แกไม่รู้หรือไงว่า ถ้าเราส่งเงินสมทบตั้งแต่ สิบสอง ปีขึ้นไป แต่ไม่ถึง สิบห้า ปี จะได้รับเงินบำเหน็จชราภาพ เท่ากับจำนวนเงินสมทบ ส่วนที่ลูกจ้างส่ง และนายจ้างสมทบกลับคืนไป บวกดอกผลจากการลงทุนในช่วงเวลาที่ลูกจ้างส่งเงินสมทบเข้ากองทุน ตามที่สำนักงานประกันสังคมกำหนดไว้
เขาคิดกันยังไง
สมมุตินะ เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไป และส่งเงินสมทบเข้ากองทุน กรณีชราภาพ สิบ ปี จะมีสิทธิ์ได้รับเงินบำเหน็จชราภาพจำนวน สี่ร้อยห้าสิบ คูณสอง คูณ สิบสอง เดือน คูณ สิบ ปี ถ้าคิดแล้วก็ประมาณ หนึ่งแสนแปดพัน บาท อาจจะได้มากกว่านี้นะ หากรวมดอกผลจากการลงทุนของสำนักงานประกันสังคม
อ๋อก็เหมือนกับว่าเงินประกันสังคมที่หักไปทุกเดือนจะเป็นเงินออมให้บั้นปลายชีวิต
ใช่ แล้วแกรู้ไหมว่า สิทธิประโยชน์บำเหน็จชราภาพอันเนี้ยยังสามารถทำหนังสือระบุบุคคลผู้มีสิทธิรับเงินบำเหน็จชราภาพไว้ล่วงหน้าได้อีกด้วยนะ หากไม่มีทายาท หรือไม่ได้ทำหนังสือระบุ สิทธิก็จะต้องเป็นของพี่น้อง ปู่ย่าตายาย ลุงป้าน้าอา และสามารถขอยื่นรับประโยชน์ทดแทนได้ภายใน สอง ปี นับตั้งแต่วันที่ผู้ประกันตนเสียชีวิต ตามพระราชบัญญัติประกันสังคมฉบับใหม่
แบบนี้ก็ดีสิ เงินสมทบที่เราส่งไปยังสามารถให้พ่อแม่หรือญาติพี่น้องเราได้
ใช่ ซึ่งกฎหมายฉบับเดิม สิทธิประโยชน์เงินบำเหน็จชราภาพ จะต้องตกเป็นของบิดา มารดา บุตร และคู่สมรสเท่านั้น แถมยังใช้เวลาแค่หนึ่งปีเอง
อ๋อแสดงว่าเขามีการปรับปรุงหลักเกณฑ์การให้สิทธิ์ใช่ไหม
แกนี่ก็ฉลาดเหมือนกันนะเนี่ย หน้าตาอย่างเงี้ยไม่น่าฉลาดเลย
นี่แกชมฉันใช่ไหม
ใช่ ฉันชมแก ไอ้เพื่อนรัก <laughs>
<laughs>
สิทธิประโยชน์เพิ่มเติมกับกฎหมายประกันสังคมฉบับใหม่ เรามายิ้มรับสิทธิ์กับประกันสังคมได้แล้วในวันนี้ครับ